ขณะนี้เวลาสี่โมงเย็นห้านาที บัตรคิวถึงเลขเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าร้อยสิบสามครับ
ห้าร้อยสิบสาม ประกาศหน้าเพจเมื่อกี้มีอยู่
ห้าร้อยสิบสาม
หกร้อยกว่าใบ
อ่าบัตรคิวครับเข้าแถวกันนิดนึงครับอย่าปูครับเข้าแถวครับพี่เข้าแถวอ่าประมาณเรียงหนึ่งครับ
ไหนได้คิวเท่าไหร่กันเนี่ย
เย็นๆครับ
ทำไมเพิ่งได้เหรอครับ
เพิ่งได้ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
มาถึงสี่โมงก็ยังทันเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ก็
นะคะ
อ่าห้าร้อยสี่ อ่า แฟนบอลมาเรื่อยๆแล้วครับบอลใกล้เตะครับ แนะ
เราจำหน่ายบัตรห้าโมงตรงนะครับห้าโมงตรงนะครับผม
แนะนำให้คนที่อยู่ไกลนะครับ
เท่านั้นนะครับ
ชมที่ช็อปสยามสแควร์ได้หรือไม่ก็คนที่อยู่บุรีรัมย์ก็สามารถดูได้ที่บุรีรัมย์คาสเซิลนะครับ
เขียนให้หน่อยค่ะเดี๋ยวผู้ใดบ้านในเขียน
ตอนนี้ห้าร้อยสิบแปดคิวแล้วนะครับผมใครยังไม่ได้บัตรคิวครับมาเชิญทางนี้ได้เลยนะครับได้เข้าทุกคนครับตอนนี้ครับ ก็เข้าไปแล้วก็ช่วยกันเชียร์นะครับผม
รอซื้อตั๋วหน้าสนามเลยนะครับประกาศเลย
อ่ารอซื้อตั๋วหน้าสนามได้เลยนะครับตอนนี้นะ
ตอนห้าโมงเย็น
ชั่วโมงเดียวนะครับผม
ถ้าถึงคิวแล้วไม่มาข้าม
อ่าถ้าไม่ถ้าถึงคิวเรียกแล้วไม่มานะครับผมข้ามนะครับขออนุญาตข้ามให้คิวต่อไปขายได้เลยนะครับผม
แฟนบอลบุรีรัมย์รอกันเต็มหน้าสนามแพทแล้วครับ
นะครับผมขอความร่วมมือนะครับ
ตอนนี้เราเห็นอะไรแปลกๆครับ
ข้างหลังมันยังมากับใครเขาบอกว่า
โอ้โห อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห อูสิบสองยึด ขบวนรถแถวสนามแพทเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เป็นที่ตั้ง นั่งพักนะครับ โอ้โห ทำเลดีเลยครับ มีหลายวงครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับเอ๊ะสัมภาษณ์ไปแล้วนี่แก๊งนี้สัมภาษณ์ยัง
รู้สึกว่ามันเกะกะไหม
ไม่ครับไม่
แต้มครับวันนี้สามแต้มกลับบ้านแล้วครับผม
สามแต้มนะครับ
สามแต้มครับ ไม่ต่ำกว่าสามลูก
สองศูนย์ครับวันนี้สองศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์นะครับโอเคครับ นะครับหาทางลงก่อนครับ
บัตรฟรีครับตั๋วฟรีครับใครมีตั๋วฟรีนะครับตั๋วฟรีครับผม แค่ตั๋วฟรีนะครับ รางวัลเลยนะครับ
คิวเท่าไหร่แล้วครับคิวเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสองเจ็ดห้าสองแปด
อ่าตั๋วฟรีนะครับใครมีตั๋วฟรีตอนนี้ไปรับได้เลยนะครับตั๋วฟรีครับไม่ใช่ตั๋วฟรีนะครับ
สมาชิกตั๋วปีนะครับเริ่มรับบัตรได้แล้วนะครับ สมาชิกตั๋วปีที่จองไว้นะครับ สามารถมา ซื้อตั๋วได้แล้วครับ หนึ่งท่าน ตั๋วปีหนึ่งใบสามารถจองตั๋วได้สองใบครับ ถ้าไม่มารับตั๋วภายใน ห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะ ถือว่าสละสิทธิ์ครับนำไปจำหน่ายให้แฟนบอลที่อยู่หน้าสนามแทนนะครับ นี่ครับสมาชิกตั๋วปีครับ ตั๋วปีครับ โชว์ตั๋วปีหน่อยครับ โอ้โห ทำไมต้องปิดหน้าด้วยครับ โดดงานมาหรือเปล่า
เนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 โอ้โห สมาชิกตั๋วปีเรา จองกี่ใบครับ น้องโบ
ไปเดียวค่ะ มาคนเดียว
โอ้โห ตั๋วปีหนึ่งใบจองได้สองใบนะครับ
มาคนเดียวค่ะ
มาจากไหนครับ
อุตรดิตถ์ค่ะ
ไม่น่าถามเลยรู้อยู่แล้ว อุตรดิตถ์แต่มาทุกนัดครับ กรุงเทพบุรีรัมย์กรุงเทพบุรีรัมย์มาตลอดเกือบทุกนัด
โคราช มารถไฟด้วย
อ่า อันนี้โคราชมารถไฟลงหัวลำโพงเห็นอยู่ครับ
บุรีรัมย์ค่ะเป็น
โคราชนี่ตั๋วปีอีก โอ้โห
ของค่ะของ
ครับ สมาชิกตั๋วปีก็ที่จองไว้นะครับ รีบมา ใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วได้นะครับ ที่พี่ใหม่ครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องรอ ใช่ต้องรอ
อันนี้ได้ใช่ไหมอ๋อ สมาชิกตั๋วปีไม่ได้จองเหรอ
ใช่อ่ะ ไม่ได้โทรจอง
ที่หลังต้องโทรจองนะ
น้องไม่รู้
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคิวนี้ได้อยู่ละ รอห้าโมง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  สมาชิกตั๋วปีต้องโทรจองก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ทำทะเบียนถูกนะครับ ว่ามีตั๋วไว้เหลือขายเท่าไหร่นะครับ โอ้โหน้องโบนี่เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ยังไงเป็นสมาชิกตั๋วปีแล้วไม่ใช้สิทธิ์โทรจอง
อ๋อ หนูไม่รู้
ต่อไปรู้นะ อุตส่าห์เป็นสมาชิกตั๋วปีนะ ไม่ต้องไม่ต้องเขียนแขนอย่างนี้ด้วยนะ
ก็อยากมีเขียนแขนอย่างคนอื่นเขาไง
ไม่เป็นไรไหนคิวเท่าไหร่
เนี่ย
เอออ่าไม่เป็นไร สองเด้งสองเด้ง
ได้สวยพี่
อ่าได้เลขสวยโอเค ครับสมาชิกตั๋วปีต้องโทรจองทุกคนนะครับ ถ้าไม่โทรจองก็ถือว่าไม่ได้จองนะครับ เขาจะกันตั๋วไว้เฉพาะให้คนจองนะครับ ตั๋วที่ไม่ได้จองก็จะนำมาขายให้แฟนๆนะครับ อย่างนัดนี้เราได้ตั๋วทั้งสิ้น หนึ่งพัน ใบนะครับ สมาชิกตั๋วปีแล้วก็สปอนเซอร์ รับไป สามร้อย กว่าใบเหลือไว้ขายให้แฟนๆ หกร้อย เจ็ดสิบ ใบครับ ถ้าสมาชิกตั๋วปีไม่บอกว่าจะดูเราก็จะไม่ได้กันให้นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าสนามแพทสเตเดียมครับ กูสิบสองล้อมไว้หมดแล้วครับ โอ้โห ครับ ข้ามถนนไปดูกันครับ
โกสิบสองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับบัตรคิวซื้อตั๋วทางนี้เลยนะครับ
ครับวันนี้สามแต้มแน่นอนครับ
เยอะแยะ
รับบัตรคิวซื้อตั๋วเลยครับตอนนี้เลยครับ
อันนี้ตั้งแต่เช้ายังอยู่นะครับที่เดิม
ที่เดิมค่ะ
เอ่อเมื่อกี้แอบเห็นมีที่แปลกๆใหม่ๆครับ ไปดูกันครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับข้างล่างก็มีครับ โอ้โหตรงนี้น่า Amazing มาก สวัสดีครับ
ครับ
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่สิบโมงเช้าครับ
เมาหรือยังครับ <laughs> ตาหวานกันหมดแล้ว
ตอบไม่ได้ครับ
เต็มที่ครับมาแต่เช้าก็ไม่ได้บัตร
เราได้บัตรยังครับมีคิวยังครับ
มีคิวแล้วครับผมร้อยห้าครับ
หนึ่งร้อยห้านะครับ
ร้อยห้าครับผม
สองร้อย
สาม
เอ่อห้าโมงเขาเรียกต้องรีบไปซื้อตั๋วนะครับ ถ้าถึงคิวแล้วไม่มาเขาข้ามนะครับ
ครับ
อย่าดื่มเพลินนะครับ
ครับผม
เก็บเก็บแรงไว้เชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ตัวเปิดทั้งวงใช่ไหมครับ
อ่าประตู
วันนี้กี่ลูกครับ
อ่าผมจะถามอยู่ในวันนี้กี่ลูกครับ
ผมอยากได้สองขึ้นครับ
ฮะสองครึ่ง
สองสองขึ้นไป
สองขึ้นโอเคครับสกอร์สูงเฮ้ย
ครับต่อ
อ่าเราไม่พูดเรื่องการพนันครับ นี่ มีคิวหรือยังครับ
ค่ะ
เลขเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
สี่ร้อยสี่สิบกว่าอันนี้แหละครับ
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
สี่ร้อยสี่สิบอ้าวมีเลขเดียวกันได้ไง
สี่ร้อยสี่สิบสอง
อ๋อสี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สอง สี่สาม อ๋อโอเคครับ ให้กำลังใจนักเตะหน่อยครับวันนี้
ก็ขอให้ทำเต็มที่ค่ะเชียร์อยู่ค่ะสู้ๆค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคครับโอ้โห